ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการเขียนสคริปต์เพื่อสร้างตัวจับเวลานับไปข้างหน้าหรือนับถอยหลังก็ได้นะครับ บอกเลยครับว่าไอเดียนี้สามารถนำไปใช้ต่อยอดทำเกมในโปรแกรม Scratch ได้มากมายเลยครับ Scratch Coding กลับมาแล้วครับ สวัสดีครับ
Okay.
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนก่อนเลยครับ ในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ย Teachdent Share ได้ทำคลิปเกี่ยวกับโปรแกรม Scratch นะครับ แล้วก็เว้นว่างมานานเลย วันนี้นะครับก็เลยอยากจะทำอีกหนึ่งคลิป แล้วก็ในช่วงปีใหม่เนี่ยตั้งใจว่าจะทำหลาย ๆ คลิปเลยนะครับ เกี่ยวกับโปรแกรม Scratch นะครับผมในวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างตัวจับเวลาง่าย ๆ ที่สามารถนำไปต่อยอดทำเกมได้มากมาย และเชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณครูนะครับหลาย ๆ ท่านที่อาจจะมาเรียนรู้ แล้วนำไปสอนนักเรียนต่อก็ได้ หรือจะส่งคลิปนี้ไปให้กับนักเรียนดูก็ได้นะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปดูกันเลย โอเคครับ step ที่ 1 หรือขั้นตอนที่ 1 นะครับ เราก็จะสร้างตัวแปรกันก่อนนะครับ เราจะกดไปที่กลุ่มบล็อก variable นะครับ กดคลิก 1 ครั้ง หลังจากนั้นกดไปที่ปุ่มที่เขียนว่า make a variable นะครับ เพื่อสร้างตัวแปรใหม่นะครับ กดคลิกเลย ในที่นี้ผมจะตั้งตัวแปรนะครับ หรือตั้งชื่อตัวแปร สร้างตัวแปรใหม่ชื่อว่า timer นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ สังเกตว่าเมื่อสร้างตัวแปรแล้วนะครับ จะขึ้นปรากฏตรงนี้นะครับ เขียนว่า timer แล้วก็เป็นเลข 0 นี่คือ step ที่ 1 ง่ายๆ ต่อไปไปดู step ที่ 2 กันครับ การเขียนสคริปต์เกี่ยวกับเวลานะครับในโปรแกรม Scratch หรือว่าตัวจับเวลาในโปรแกรม Scratch เนี่ยสามารถทำได้หลากหลายวิธีนะครับ เพียงแต่ในคลิปนี้จะนำเสนอวิธีการที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็สามารถปรับใช้ได้จริงนะครับผมจะเริ่มต้นที่กลุ่มบล็อก Event นะครับแล้วเลือก When Green Flag Click เข้ามาแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับไปที่กลุ่มบล็อก Variable นะครับเซตค่าตัวแปรนะครับ timer ให้เท่ากับ 0 เสมอนะครับ เมื่อมีการกดธงสีเขียวนะครับ เพราะว่าเราจะทำในแบบของการนับเพิ่มก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะไปที่กลุ่มบล็อก Control นะครับ แล้วลากบล็อกคำสั่งที่ชื่อว่า repeat until เข้ามานะครับ เพื่อที่จะให้ทำคำสั่งที่อยู่ภายในบล็อกเนี่ยไปทำซ้ำตลอดนะครับ ไปจนกระทั่งเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ ถามว่าเราจะทำซ้ำอะไรนะครับ แล้วเราจะเช็คอะไร เราก็จะเช็คนะครับว่าให้ทำซ้ำนะครับ ไปจนกระทั่งเวลาหรือว่า timer เนี่ยเท่ากับ 10 แบบนี้นะครับ โดยการเราจะให้นับเพิ่มนะครับ นับค่าตัวแปรเพิ่มขึ้นทีละ1เราก็จะเลือก change timer นะครับ by 1 แบบนี้นะครับ change timer by 1 แบบนี้ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ลองกดดูนะครับปึ๊บนะครับ สังเกตดูนะครับว่าเมื่อเรากดธงสีเขียวเนี่ย นะครับ เวลามันจะวิ่งไวมากเรามองไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ให้มันรอสักนิดหนึ่งนะครับ เราก็จะไปที่กลุ่มบล็อก Control นะครับ แล้วไปเลือกนะครับ wait 1 second เข้ามาใส่แบบนี้ นะครับ ลองดูนะครับ กด ธงเขียวนะครับ เห็นไหมครับ จะนับแบบนี้ละ นี่นะครับ นับแบบนี้ นับแบบนี้ ไปจนถึง 10 นะครับ ไปจนถึง 10 ก็จะหยุดนับ เห็นไหมครับ ไปจนถึง 10 ก็จะหยุดนับ คือพูดง่ายๆว่าทำซ้ำคำสั่ง นะครับ change timer by 1 กับ wait 1 second เนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับ ตั้งแต่ 0 นะครับ ไปจนถึง 10 นะครับ และเมื่อครบ 10 แล้วก็จะมา ทำข้างนอกตรงนี้ ถามว่าข้างนอกเราจะใส่อะไรครับ ข้างนอกเราจะใส่อันนี้ก็ได้นะครับ บอกว่าหมดเวลา หมดเวลานะครับ แล้วก็ให้คำสั่งทั้งหมดหยุดการทำงาน ก็เลือก stop all นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับลองดูนะครับผม กดครับปึ๊บ 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ สังเกตดูว่านะครับ สิ่งที่เราใส่เอาไว้ว่าหมดเวลาเนี่ย มันจะมองไม่เห็น ถ้าเกิดอยากให้มองเห็นนะครับ แนะนำให้เลือกอันนี้นะครับ ให้มันแสดงเอาไว้ก่อนครับ หมดเวลา สัก1วินาทีก็ได้นะครับ โอเค ลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ขึ้นนะครับคำว่าหมดเวลาไว้1วินาทีแล้วก็จะหายไปแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบที่1นะครับ คือการ นับไปข้างหน้าหรือนับเพิ่มนะครับ ตาม แล้วแต่ว่าคุณครูต้องการที่จะกำหนดนะครับว่าจะให้นับจาก0นะครับ ไปถึงเท่าไหร่จะให้นับจาก1ไปถึงเท่าไหร่อันนี้นับจาก1ไปถึง10นะครับ ต่อไปไปดูอีกแบบหนึ่งครับว่าถ้าเกิดเราต้องการจะนับถอยหลังทำยังไงครับ การนับถอยหลังก็ไม่ยากนะครับ เราจะปรับจากสคริปต์อันเดิมเลยนะครับ โดยเริ่มต้นจากตรงนี้ผมจะปรับให้เป็น 10 เมื่อกดธงสีเขียวนะครับ เวลาจะเริ่มต้นนับถอยหลังนะครับ เริ่มต้นนะครับที่ตัวเลข 10 นะครับ เห็นแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับก็ให้ ทำซ้ำนะครับ ไปจนกระทั่งถึง0นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น-1นะครับ คือพูดง่ายๆว่านะครับ นับถอยหลังตั้งแต่ 10 ไปจนถึง0นะครับในลักษณะแบบนี้ ลองดูนะครับ ตอนนี้เป็นเลข 10 นะครับ กดเลย เห็นไหมครับ นับถอยหลังละ นับถอยหลังแบบนี้นะครับ ถ้าเกิด มาถึงเลข 0 แล้วนะครับ ก็จะขึ้นคำว่าหมดเวลา นะครับ ในลักษณะแบบนี้หมดเวลานะครับ นี่แหละครับง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่ปรับสคริปต์นิดเดียวครับผมต่อไปไปดู step ที่ 3 กันอีกนิดนึงครับ โอเคครับ step ที่ 3 นี้จะเรียกว่า step ที่แถมก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองให้ตัวละครเคลื่อนที่เล็กน้อยนะครับ และเมื่อหมดเวลาตัวละครต้องหยุดทำงานนะครับ ขึ้นคำว่าหมดเวลา 1 วินาที แล้วตัวละครต้องหยุดการทำงานหรือว่าหยุดการทำงานของโปรแกรมทั้งหมดตามสคริปต์ที่เราเขียนไว้นะครับ ผมจะไปที่กลุ่มบล็อกนะครับ when green flag click นะครับ แล้วก็ไปที่กลุ่มบล็อก control เลือก forever เข้ามานะครับ จะเขียนคำสั่งง่ายๆนะครับ แล้วก็ไปที่กลุ่มบล็อก motion นะครับ แล้วเลือกคำสั่งที่ชื่อว่า guide นะครับ one sec to random position ขออนุญาตลองกดดูนะครับ โอเค แบบนี้ตืดตืดตืดโอเค เดี๋ยวลองทดสอบดูพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูพร้อมๆกัน กดเต็มหน้าจอนะครับ มาดูครับ นี่นะครับปึ๊บปึ๊บนะครับ ลองดูนะครับว่าเมื่อเวลาหมดแล้วนะครับ หรือครบเวลาแล้วเนี่ยตัวละครจะหยุดหรือเปล่านะครับปึ๊บเห็นไหมครับ ตัวละครหยุดเรียบร้อยตามสิ่งที่เรากำหนดแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นไอเดียที่ใช้ในการต่อยอดทำเกมอื่นๆ ได้อีกมากมาย ใครสนใจเกี่ยวกับโปรแกรม Scratch นะครับ ก็ลองไปที่ playlist ของ Teachdent Share ดูนะครับ เดี๋ยวในช่วงปีใหม่ก็จะทยอยทำเพิ่มเกี่ยวกับเกมง่ายๆ ที่คุณครูสามารถที่จะดูแล้วเรียนรู้แล้วนะครับ สามารถที่จะนำไปใช้สอนนักเรียนก็ได้ หรือจะส่งไปให้นักเรียนดูก็ได้นะครับ หรือใครนะครับ อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันก็สามารถที่จะ inbox มาที่เพจ Facebook ของ Teachdent Share ได้นะครับ ในช่องของ Teachdent Share ก็จะเป็นนะครับการเขียนสคริปต์ง่ายๆ แต่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ ส่วนใครสนใจการเขียนโปรแกรมนะครับด้วยเว็บไซต์ Scratch หรือว่าโปรแกรม Scratch แบบขั้นสูงเนี่ยก็ลองไปสืบค้นที่ YouTube ดูนะครับ มีอาจารย์เก่งๆ มีคุณครูเก่งๆ ตรงนั้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับจบสวยกลับมาจบณจุดเริ่มต้นด้วย